สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบิมก็จะมาทำ Night Routine ให้ดูนะคะว่าทุกวันนี้บิมใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือสภาพตอนนี้นะคะ ก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยก็จะมาลงสกินแคร์ให้ดูนะคะ อย่างแรกบิมก็จะแกะผมก่อนนะคะ หวีก่อนเพราะสภาพคือยุ่งเหยิงมากทุกคน หวีอันนี้ซื้อที่เซมโฟล่านะคะ ดีมาก บิมจะติดกิฟนิดนึงนะคะ น่ารักไหมทุกคน My Melody <laughs> โอเค ติดไปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลงสกินแคร์ดูกันค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกบิมจะใช้เป็นน้ำตบนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำตบของฮาดะลาโบนะคะ ตัวนี้เลย ใช้ได้นานมาก บิมจะใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็วอร์มที่มือก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ ทาไว้ที่หน้าเราได้เลย ตัวน้องตัวนี้จะช่วยในเรื่องการเติมความชุ่มชื้นนะคะทุกคน นี่นะคะ ต่อให้เราเป็นคนผิวมันเราก็ยังต้องการความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แล้วช่วงนี้บีมก็ สนใจสิวอะปัญหาสิวน้อยลงนะคะ ก็เลยจะมาเอ่อพวกเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวมาร์กหน้า เติมความชุ่มชื้นอะไรพวกนี้ค่ะทุกคน ก็คือสิวอะก็ยังดูแลอยู่แต่ว่าน้อยลงกว่าเดิมจากเมื่อก่อนที่เราใส่ใจเขามากขึ้นนะคะ ช่วงนี้บีมก็เลยจะเน้นการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ พอบิมลงตัวน้ำตบตัวนี้เสร็จแล้ว บิมก็จะรอให้มันแห้งสักแป๊บนึงก่อนนะคะ ถึงจะลงขั้นตอนต่อไปค่ะ หน้าฉ่ำวาวมากเลยทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะคะ พอมันแห้งแล้วเรียบร้อยตัวนี้เลยค่ะ อาโตปาล์มนะคะ ตัวนี้เลย อันนี้เป็นตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะสำหรับคนผิวมันนะทุกคน แล้วก็เขาจะมีอีกแบบหนึ่งอะแต่บิมก็ไม่รู้อะบิมอ่านมาเจอว่าอันนี้คือสำหรับคนผิวมันนะคะ บิมก็เลยซื้อตัวนี้มาดูดิสภาพใกล้หมดหลอดแล้ว ช่วงแรกๆอะบิมรู้สึกว่าบิมไม่ค่อยชอบน้องเขาเลยเป็นเนื้อเขาดูแบบว่าหนักจนเกินไปอะทุกคนมันไม่ได้ซึมเร็วแบบที่ใจเราต้องการอะ <laughs> เออนั่นแหละด้วยความที่แบบบิมลงสกินแคร์เสร็จแล้วใช่ไหมบิมก็จะแบบเข้านอนเลยอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือแบบอยากนอนเลยอยากหันหน้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่มันก็จะแห้งช้านิดนึงนะคะหรืออาจจะเพราะว่าบิมทาเยอะก็ได้ทุกคน บีบไปเลยนะคะ ในวันที่หน้าบิมแห้งอ่ะบิมรู้สึกว่าหน้าบิมแห้งมากๆใช่ไหมคะบิมก็จะทาประมาณสองรอบนะทุกคนสองรอบเลยนะคะ นี่ บิมว่าถ้าบิมทาบางๆมันก็น่าจะแห้งเร็วตอบโจทย์นั่นแหละ แต่ด้วยความที่เราแบบสภาพหน้าเราด้วยความที่มันเป็นสิวด้วยทุกคนมันก็เลยแบบว่าอยากให้มันแบบชุ่มชื้นไปเลยอะ แบบนี้นะคะ หน้าก็จะฉ่ำวาวแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ รอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะลงขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปของบีมก็จะเป็นการลงเจลแต้มสิวนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน เป็นตัวเจลแต้มสิวแบบว่าของที่ญี่ปุ่นอ่ะ บีมซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นยังไม่หมดเลยนะคะ หาซื้อได้ที่แอปส้มก็ได้นะตัวนี้ บีมก็จะทาเฉพาะสิวเลยนะคะ นี่เนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่าเขาแห้งเร็วมากเลยนะ งงมากช่วงนี้สิวขึ้นแต่แถบที่คิ้ว โอเค พอหลังจากที่บีมทาตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ บีมก็จะไม่ได้รอให้น้องเขาแห้งนะ แต่ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งอะทุกคน มันแบบว่าพอมันลงเยอะๆมันจะดูเหนอะหนะหน้านิดนึงอะ เวลาแบบบีมนั่งเฉยๆบีมก็จะเปิดพัดลมเพื่อให้หน้ามันแห้งเร็วขึ้นเพื่อประหยัดเวลาของเราไปนะคะ แต่พอเสร็จแล้วบีมก็จะมาทาเป็นลิปมันนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลย อ่ะ หมุนมั่วไปละหนึ่งกลุ่ม เอ้า เอ้า อันนี้นะคะ ใช้ได้นานมากทุกคน คือมันยังไม่หมดเลยอะ โบกไปเลยค่ะ พี่จะทาให้มันหนานิดนึงนะ ฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำมากตอนนี้แน่นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนยังไม่สุดท้ายนะคะทุกคน บีมก็จะมาทาตัวนี้นะคะ วัสลีนนะคะ ทาที่คิ้วและก็ทาที่ขนตาค่ะ <laughs> โอเค โดยมีอุปกรณ์ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้หาซื้อได้เลยนะทุกคน จิ้มจิ้มไป บีมขอดูกระจกนิดนึงนะ ดูนี้คิ้วก่อนก็ได้ โอเค สักคิ้วมานะคะ แล้วก็อยากให้มันแบบว่าดกๆ เวลาเราปัดคิ้วอะทุกคนงงไหม เวลาเราปัดคิ้วมันจะได้แบบว่าอุยอุยอะ โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เอ่อ ขนตาบีมอะค่ะ บีมจะใช้นิ้วในการทานะคะ ข้างใต้ตาก็เหลือกเอา แล้วก็ทา มันทำให้ขนตาบีมแข็งแรงมากเลยอะทุกคนอันเนี้ย อืม โอเค ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วจริงก็คือ ชาลาน ใส่รีเทนเนอร์ค่ะ <laughs> โอเค วันนี้บีมจะใส่เป็นแบบใสนะคะทุกคน บีมมีสองแบบนะคะ เป็นแบบใสด้วยแล้วก็แบบโลหะด้วยปกติเลยนะคะ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่แอปส้มมันพกพาสะดวกมากเลยทุกคน แนะนำนะตัวนี้ ไม่กี่บาทเองอะ แล้วมันก็โอเคด้วย แบบนี้นะคะ มาค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะพูดไม่ชัด <laughs> ก็ดีกว่าเหล็กนะทุกคนบิมว่า <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย skincare routine ของบีมนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ นั่นแหละทุกคน แล้วแต่ช่วงเหมือนกันนะคะว่าช่วงไหนสิวเยอะ ช่วงไหนสิวน้อย แต่ส่วนใหญ่บีมก็ใช้ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไร ก็คือเน้นเรื่องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เป็นหลักเลย แล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างเมื่อไหร่บีมจะมารีวิวมาร์กหน้าที่บีมชอบใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ใช้กันนะคะโอเคค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ทุกคนคะ บ๊ายบายค่ะ Good night นะคะ Good night ค่ะ สภาพหน้าตอนนี้นะคะทุกคน ไม่รู้จะฉ่ำอะไรก่อนดีเลย ดูสิ ตาก็ฉ่ำ ปากก็ฉ่ำ หน้าก็ฉ่ำ <laughs> จุกๆไปเลยค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ Good night นะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปจริงๆแล้วทุกคน